ใครที่กำลังมองหารองเท้า slip-on ไว้ใส่เที่ยวใส่เดินทางในราคาที่แพงมาก อย่าเพิ่งไปซื้อ วันนี้เรามีตะกร้ามาบอก แจกพิกัดของดีราคาถูกให้กันแล้วกัน ตัวนี้คืองาน slip-on นะคะ เป็นรองเท้าที่ไม่เชิงกึ่งผ้าใบไม่ไม่ใช่รองเท้าแตะทั่วไปที่แบบ รองเท้าทั่วไปที่ใส่แล้วปวดน่องปวดส้นเนาะตัวนี้เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพ เธอ เนี่ยนะคะ มีไซส์สามสิบห้าถึงสี่สิบเป็นงานผ้าไนลอน ระบายอากาศได้ดีผ้านิ่มไม่บาดผิวนะคะ ที่สำคัญยัดทรงมาให้ด้วยนะ ถ้ารองเท้าทั่วไปนี่เขาไม่ไม่ได้มาใส่ใจรายละเอียด ตัวนี้ดูที่กล่องอย่างดีลูกค้า แต่มันเป็นงานต่างประเทศนะคะ รอประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นลูกค้า ตัวนี้งอแบบนี้ได้ ถ้ารองเท้าพื้นที่แข็งจะไม่สามารถงอได้ ตัวนี้บิดได้งอได้ ลูกค้า พื้นไม่ลื่นแน่นอน ใครที่กำลังมี plan เดินทางไปเที่ยว ใส่ตัวนี้เดินเที่ยวมันจะช่วยลดอาการปวดน่องปวดส้น เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ส่งให้ฟรีรอหนึ่งอาทิตย์ ใครจะไปเที่ยววางแผนล่วงหน้า หรือใส่ทำงานก็ได้ แม่ค้าซื้อมาใส่ทำงานเวลาใส่กับชุดพละอะไรแบบนี้เนาะ ใส่แทนผ้าใบมันแบบเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพ
เอิญว่าไปเจอรองเท้ารุ่นนี้ แล้วตรงกับความต้องการมากๆเลย เพราะว่าเราอะชอบรองเท้าน้ำหนักเบาที่สำคัญมีอาการรองช้ำต้องใส่ได้ด้วย เพราะว่าพื้นรุ่นนี้มีความนุ่ม เราเป็นคนตัวเล็กอ่ะเสริมด้านในให้อีก ใส่หน้าฝนก็ได้เย็บมาให้แล้วเรียบร้อย ที่สำคัญพื้นกันลื่นแบบนี้ รับน้ำหนักได้เยอะ รับแรงกระแทกได้ดีอีกต่างหาก กระชับเท้าด้วย คู่เดียวจบจริงๆ ใส่ได้ทุกฤดูกาลหน้าฝนแบบนี้ใส่ลุยน้ำลุยฝนได้เลย เพราะว่าเป็นผ้าสเปนดิตนี่ ยืดยืดแบบนี้เลยใส่สบายไม่บีบหน้าเท้าแน่นอน ใครมีอาการรองช้ำปวดเท้ายืนแปดชั่วโมงเดินสิบสองชั่วโมง แนะนำเลย เราแปะพิกัดให้แล้วนะ ตะกร้าเหลืองมุมซ้ายล่าง น้ำตาล หรือว่าชอบสีขาวครีม จัดได้เลย มีไซส์สามสิบห้าถึงไซส์สี่สิบเท้าอวบเนื้อเยอะ อย่าลืมสั่งบวกเพิ่มหนึ่งไซส์ กดมาเลยส่งฟรีด้วย
รองเท้า slip-on ผู้หญิงนะคะสำหรับใครมี plan จะเดินทางไปเที่ยวเนี่ย มาเอารองเท้าคู่นี้ได้เลย เป็นงานกล่องอย่างดีนะคะ ลูกค้า แล้วว่าแนะนำว่าให้ลงตรงไซส์ไม่ต้องบวกไซส์มีไซส์สามสิบห้าถึงสี่สิบปลายเท้ากว้างเนื้อเท้าเยอะลงตรงไซส์ได้เลย เพราะว่ามันจะมีความยืดหยุ่นได้อีกเป็นงานผ้า แต่พื้นหนามาก พื้นหนาแบบนี้เลยนะคะ พื้นหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ตัวงานงานอย่างดีระบายอากาศ ระบายอากาศนะคะ แล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นงานเพื่อสุขภาพพื้นนิ่มนุ่มมันสามารถพับได้งอได้แบบนี้ลูกค้า ถ้างานแข็งๆไม่งอไม่ได้ตรงนี้ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ใส่แล้วไม่ลื่น หรือใครจะซื้อฝากคุณแม่ก็ได้ คุณแม่ใครที่ชอบเดินทางเที่ยว แนะนำเอาคู่นี้เป็นเพื่อนร่วมทางได้เลย มีสองสีด้วยกันคือสีกากี สีเบจส่วนสีเบจจะออกสีขาวๆอ่าสีจะสว่างสว่างกว่านิดนึงนะคะ ลงตรงไซส์นะคะ ใครเคยซื้องานแบบนี้ เป็นงานกล่องอย่างเงี้ย ถ้ามันอยู่ในบ้านเรานอนในแอร์น่ะ